จะมีแค่นี้คนที่โซโทโลมาโทมิโคอยู่บ่โซ โนโตกโลโทโนโมโทโลโวโจโม
บอกมีแต่เธอความคิดเธอถูกเสมอ แล้วได้ถามคนอื่นหรือยังว่า
ไม่แล้วเธอเอาตัวเองเป็นตัวตั้งไง
มันถูกหรือไม่ถูกอะไรยังไง
อย่าพูดให้เราโมโหจริงๆผู้หญิงเราก็ตีได้นะปุ๊บถ้าเราตีเธอนี่หมัดเราไปแล้วนะอีซ้ายเนี่ยไปแล้วเนี่ย
ไม่เป็นอย่างเอ้า เราเห็นก่อนแล้วเราเห็นกันแล้วเราหลบปุ๊บเราสวน
หลบ ปั๊บเราเห็นก่อนเธอแล้วเราเห็นปั๊บพอเราเห็นปั๊บเราทำอย่างเงี้ยฟันศอกแล้วเราฟันศอก
ปุ๊บ หางตาเราเห็นแล้วเรายังไงรู้ไหม
เอาไปไง
วับออกมาอย่างนี้
เธอหลบได้เหรอโอ้เรามีกลับไปคืออย่างเงี้ย
ปุ๊บ กลับมา
เราไม่กลับไปคืออย่างเงี้ยปั๊บ
เรารู้ตั้งแต่เธอทำไอ้ตัวเมื่อกี้แล้วเราหลบลงไปปุ๊บเราวับลงมาอย่างนี้เลยแล้วเราก็เลยสวนขึ้นอย่างนี้
ปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอาพอเราสวนปุ๊บเราเห็นปุ๊บเราหลบอย่างเงี้ยเราหลบอย่างเงี้ยต่อยท้องแล้วนะทีเนี้ย
เธอต่อยห้องเรา
หมัดมันสวิงอัพต่อยท้องแล้วป๊อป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 
เธอเห็นไหมนี่นี่
เออ
นี่ วับออกมาอย่างนี้
เออ อ๋อพ้นหมัด
นี่นี่
เอ้ยเอ้ย
ปะอย่างนี้เข้า
อ๋อเข้าไปอย่างนี้เลย
ปะเข้าอย่างนี้
ปั๊บเราหลบได้นะทีนี้เราหลบได้เราเต้นโดดอย่างนี้เลยเพราะเราเห็นหางตาเราเห็นแล้วปั๊บเราเต้นโดดอย่างเงี้ยปั๊บเธอพูดไปแล้วเราต่อยขวาเขาเนี่ยเราต่อยขวาปั๊บปั๊บ
เออ ต่อยขวา ต่อยขวาปุ๊บ
เต้นเต้น
เราเห็นเราหลบม้วนไปทางซ้ายเลยอย่างนี้เลยแล้วก็ศอกเข้าหลัง
ไม่ เธอชนะไปเถอะก็เธอจะเป็นแบบนี้เธอชนะไปเถอะเธอชนะไปเถอะ
เออ
โอ้มันเก่งโผดครับมันเก่งโผด
อุ้ย
ขันค้นเทียนอย่างนี้อ่ะ
อุ้ย
ขันค้นเทียนอย่างนี้เธอหลบประท่านดอกขันค้นเทียนอย่างนี้เธอหลบประท่าน
มึงเงา